ลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงญาณวโรต่างแสดงความโศกเศร้าอาลัยนะครับในการละสังขารของหลวงปู่แสงสู่แดนนิพพานนะครับสิริอายุ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบหก พรรษา แน่นอนว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในวงการสงฆ์เลยก็ว่าได้ครับ เมื่อวานนี้เพจหลวงปู่แสงญาณวโรโพสต์ข้อความระบุนะครับบอกว่าวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที น้อมส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์สู่แดนนิพพาน ละธาตุวางขันตามกฎธรรมชาติ สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีโดยมีศิษยานุศิษย์เข้าไปแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก สำหรับหลวงปู่แสงจันตะโชโตนะครับก็คือเป็นชื่อเก่าของหลวงปู่แสง ก่อนที่จะมีญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรมตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับเดิมชื่อนายแสงดีหอมครับเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอฟ้าหยาดจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันก็คืออำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนั่นเอง หลวงปู่แสงอุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ วัดศรีจันทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันสิริอายุปีที่ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบหก พรรษา นี่ครับขณะที่ประวัติการจำพรรษาและก็วิเวกธุดงค์และไปมหาสู่กับพระรูปต่างๆของหลวงปู่แสงเนี่ยนะครับมากมายจนยากจะพรรณนาได้ครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกว่าเป็นพระสงฆ์ที่ได้รับการยกย่องจากลูกศิษย์ลูกหาและก็พุทธศาสนิกชนว่าเป็นพระอริยบุคคลนะครับเริ่มแรกเนี่ยศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่วัดป่าบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ช่วงบั้นปลายของพระอาจารย์มั่นหลวงปู่มั่นตอนนั้นแล้วนะครับที่บ้านหนองผือยาวมากครับคุณผู้ชมครับขณะที่คำให้สัมภาษณ์ของหลวงปู่แสงนะครับที่เคยเล่าให้กับลูกศิษย์ลูกหาฟังถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนฉายาจากญาณวโรเป็นจันตโชโต เมื่อวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับว่า สมัยที่เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อที่เพื่อที่จะไปปักกลดที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปเนี่ยต้องนั่งเรือข้ามห้วยที่ชื่อว่าห้วยหลวงครับขณะที่กำลังนั่งเรืออยู่นั้นเนี่ยเรือเกิดพลิกคว่ำทำให้บาตรของหลวงปู่เนี่ยหล่นไปในน้ำซึ่งในบาตรเนี่ยมีสูจิบัติพระอยู่ด้วยทำให้สูจิบัติของหลวงปู่ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้ไปทำสูจิบัติพระใหม่ ซึ่งมาเห็นในภายหลังว่าเจ้าหน้าที่พิมพ์ฉายาให้ท่านผิดครับเป็นฉายาญาณวโรแท้จริงแล้วหลวงปู่ได้ใช้ฉายาจันตะโชโตมาตั้งแต่ต้น จากวันนั้นจึงทำให้หลวงปู่ใช้ฉายาญาณวโรมานานหลายปี จนกระทั่งพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับหลวงปู่แสงได้มอบหมายให้พระครูสุทธิพรหมคุณสุทธิพงศ์ครับเจ้าวาดวัดป่าวังเวิงเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามดำเนินการเปลี่ยนฉายาของหลวงปู่กลับมาเหมือนเดิมจากญาณวโรเป็นจันตะโชโตซึ่งเป็นฉายาที่แท้จริงของหลวงปู่ซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่รุ่งเรืองนั่นเอง นี่ครับก็เป็นคร่าวๆนะครับผู้ชมครับปัจจุบันก็หลวงปู่แสงเนี่ยจำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรมบ้านดงสว่างตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร จนกระทั่งแน่นอนว่าก็มีเรื่องเศร้าข่าวเศร้าเกิดขึ้นอย่างที่คนทราบดีว่าท่านเนี่ยละสังขารนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่สูญเสียเกิดขึ้นในวงการสงฆ์และลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้ามาแสดงความอาลัยและน้อมส่งท่านสู่แดนนิพพานครับ